ถ้าหมายถึงผีอ่ะพี่ไม่เคยเจอนะ
แล้วนี่หมอแว่นไปโดนอะไรมา
แต่ถ้าน่ากลัวกว่าผีอ่ะ เจอบ่อย แต่อาการเนี่ยเป็นเหมือนอาการเริ่มแรกของบุญมา
บุญมา
โอ้ยสวย ผมไม่ยอมไปในด้วนนะครับหมอ
เชื้อโรคนั้นอ่ะมันกำลังจะกลายเป็นมะเร็ง
ฉันอยากตาย
จงจำเอาไว้ว่าบาปไม่อาจที่จะล้างได้ด้วยบุญ
แกได้ยินฉันไหม ว่าฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแก
โอ๊ย ไม่ไม่ไม่ บาปกรรมเฮ้ยไม่มี
สักวันหนึ่งนะบุญมา แกจะต้องลงนรก
ยัดเข้าไปเลย